ดิฉันอนาโคมานจาก ที คิว วี ที วี มีรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่โรงแรมบูคาเรสต์ ตำรวจกำลังควานหาชายผิวดำและสตรีผู้หนึ่งซึ่งวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ
โอ้โหเหลือเชื่อตอนนี้มีผู้ก่อการร้ายในองค์กรของเราเองแหละ คุยกับดิมิทรู เห็นทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับบอสตานิสคู
ได้ครับ งานได้อะไรมั่งอะ
บอกตามตรงไม่เจออะไรเลยไม่ว่าทีมไปรับหรือว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องล้วนแต่ขาวสะอาดบางคนมีกรณีเลี่ยงภาษีกับไม่สำแดงรายได้แต่ไม่ลำบากถึงขั้นต้องยอมขายความลับ
งั้นลองเข้าไปเช็คใน
<laughs> อ้าวเดี๋ยวก่อน นี่คุณล้อผมเล่นแง่ๆเลยนะเนี่ย
ถ้าอยากย้ายกลับนิวยอร์กจริงๆแล้วก็เสี่ยงแค่ไหนคุณก็ต้องยอม
ผมเข้าใจแต่เพราะไอ้ทำแบบนั้นแหละผมถึงได้โดนเขี่ยกระเด็นมาอยู่นี่ไง
ทำเถอะ อย่าให้โฉงฉางเลยกัน
นี่ไม่เชื่อใจฉันอีกเหรอ ฉันว่าคุณติดนิสัยชอบจับมัดบ้าไปหน่อยแล้วนะรู้เปล่า
ขยับมั่งไหม
ไม่กระดิกกระเดี้ยเลย
มีใครคอยคุมเชิงด้านหลังหรือเปล่า
อืม
เอาละ บอกไปว่าเราจะเข้าประตูหน้านะ
เราจะไล่ล่าดิมิทรูแล้ว
อยู่นั่น
ประจำตำแหน่งแล้ว
บอกมาแกเป็นใคร พูดมาดิมิทรูหายหัวไปไหน วันนี้ฉันเจอเรื่องไร้สาระมาพอแล้วนะบอกมาบอกมาดิมิทรูหายหัวไปไหน
ดูแย่ว่ะ อืม แต่ก็น่ายกย่องที่แกอุตส่าห์มานี่แทนที่จะไปโรงพยาบาลดีมาก แกมีสปิริตดี
มันโจมตีเรา
ทุกคนงั้นเลย คนเดียวเอาแกหมอบทั้งก๊กอะ เธออยู่ไหนอะ
ผมผมไม่ทราบผม ผมไม่ทราบเลย
รู้ไหมอะไรที่เจ้าของทีมลำบากใจที่สุด มันคือการยอมรับว่าผู้เล่นคนหนึ่งดันกลายเป็นจุดอ่อนของทีม แม่แกปล่อยโฮแน่ ตามหาเธอ
อย่า อย่าเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
งี่เง่า
อย่างโง่เง่านะฉันนี่เพื่อนคนเดียวของนายนะ
ผมโทรหาคุณ มันก็โผล่มาทำไมเป็นงี้ไปได้
ฉันต้องรายงานบางคนไง
ใคร
ฟริน
ทำไม
ก็เพราะก็เพราะฉันมีหน้าที่มันเป็นงานของฉันฉันต้องห่วงบำนาญห่วงครอบครัวฉันว่าจะมีหลักลอยแบบนายหรือเปล่าคำสั่งมีตกทอดให้ตายเสียฉันอยู่ในระบบเนอะ ฉันเสียใจ
อ๋อคุณเสียใจ คุณเสียใจโทษทีคุณไปหาหลักฐานเรื่องฟลิน
นายคิดว่าเขาจะยอมคุกเข่าและสารภาพอย่างนั้นเหรอเขาเป็นนายใหญ่ ซี ไอ เอ ที่นี่นะ ฉันต้องมีหลักฐาน
รีบหาสิ
ก็ได้ ดิมิทรูหลบเราไปได้
เขาทำได้ยังไงไม่ทราบ
เขาทิ้งเป้าหลอกไว้ที่บ้านแล้วพอมันก็กดสวิตช์ บอสตันเนสคูลล่ะครับเราได้หลักฐานอะไรบ้างหรือเปล่า
จะให้จับเขาโดยไม่มีพยานหลักฐานนอกจากคำพูดของกริฟฟิธอย่างนั้นเหรอพรุ่งนี้เขาลุยเราแน่อาทิตย์นี้คุณออกจากบ้านบ้างไหมทีมฟุตบอลของเขา จะลงสนามกีฬาแห่งชาติซึ่งก็เป็นของเขาเชฟพาร์ดคุณก็รู้นี่ใช่ไหม
เรื่องนี้ดูแย่แน่ที่วอชิงตันน่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องย้ำหรอกนะเชฟพาร์ดงานผมอยู่นี่ก็จริงแต่ผมไม่ได้เกิดที่นี่นะ โทรหาผมด้วยถ้ากริฟฟิธติดต่อมาเข้าใจไหม
อย่าหนีล่ะ
แล้วนี่ยังกลัวอยู่อีกเหรอ
ขาดใจตายแน่ถ้าไม่มีคุณ
ระวังไว้นะกริฟฟิธเด็กกับฉันมากไปคุณจะเป็นอันตราย
ผมมันเฮง ชีวิตผมโคตรโลดโผนเลยตั้งแต่มาเจอคุณเข้า
ฉันว่าชีวิตคุณโลดโผนมาตั้งแต่ก่อนเจอฉันซะอีกนะนี่
ก็ไม่ทุกวันเนี่ย
ฉันช่วยอะไรได้บ้าง ฉันไม่ได้เก่งเรื่องขโมยรถหรือว่าประกอบระเบิดนะแต่ฉันพอทำอาหารเป็นน่ะ
เยี่ยมเนี่ย
แล้วตกลงว่าไงเรื่องเพื่อนคนนั้น ท่าทางไม่ปลื้มเท่าไหร่สินะ
ผมกระเด็นออกจาก ซี ไอ เอ ก็เพราะเขาเขาติดหนี้ผม เราจะให้เวลาเขาเตรียมอะไรๆจนถึงเช้าจากนั้นเราบินไปนิวยอร์ก
เพราะอะไรคุณถึงต้องขึ้นศาล
<laughs> เพื่อมีคนตายพวกเขาก็เลยต้องการโทษผม
ใครตาย
คนคนหนึ่ง เป็นคนที่ชั่วมาก จริงๆเขาคือคนที่ผมต้องเข้าใกล้เพื่อสืบข้อมูล
ก็งานคุณไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่เผอิญเขาเองก็เจอข้อมูลบางอย่างเข้า เรื่องเมียเขาเรื่องผม เขาก็เลยยิงเธอ
แล้วคุณยิงเขา แล้วทำไมยอมเสี่ยงคอยคุ้มครองฉันถึงขนาดนี้ด้วย
เลือดพ่อแรงมั้ง พ่อผมเคยเป็นตำรวจ พ่อสอนว่าชีวิตคือทางเลือกเราต้องเลือกว่าจะอยู่ข้างไหน เมื่อเลือกแล้วต้องปกป้องด้วยชีวิต อีกอย่างคือปล่อยคุณไปผมจะทะเลาะกับใครได้อะ
อ๋อ แต่ทำตัวน่ารักน่ะดีแล้ว เพราะฉันทำของกินให้คุณอยู่
เชลพัน
นี่ผมมิเชลนะ ฟังนะผมว่าพวกเขารู้แกแล้ว ผมคงต้องรีบออกจากตึก ยี่สิบ นาทีเจอกันที่ร้านคาสิโนเลขที่ สิบเก้าถนนฟ็อกเซานะ อย่าลืมนะไปให้ได้นะ
เดี๋ยวเจอกัน
นั่นผมรู้แล้วอยากรู้เพิ่ม อยากรู้ทั้งหมด ผมไม่ไว้ใจใคร คุณต้องช่วยผม
หมอนี่มีส่วนเอี่ยวด้วยเต็มๆฟังนี่นะบอสตาเนสคูจ่ายสวยให้ฟลินตลอด
บอสเนสคูจ้างฟินอย่างนั้น
เชื่อนะทุกอย่างที่ผมเจออยู่ในดิสแผ่นเนี่ย
แล้วนี่ก๊อฟเก็บไว้บ้างหรือเปล่า
ไงอยู่แล้ว
อืมเฉียบมากเลย
เก็บคำชมไว้เถอะผมไม่ต้องการเหรียญรางวัลหรอกโอเคผมขอแค่คุณรีบจัดการกับเขาก่อนที่เขาจะฆ่าผมเข้าใจไหม
ใจเย็นมิเชล
เปล่าคุณที่ใจเย็นถ้ารู้สึกว่าจำเป็นต้องทำอะไรต่ออะไรก็ตามสบายขอแค่จับพวกนี้ให้ได้เท่านั้นนะโอเค
โอเคได้เลย
โอเคเอาเจ๊ผัด ระวังด้วยนะ
ขอบใจ
อืม
เอาแผ่นดิสมา
ดิดอะไร
อะไรอ่ะอ้าวเฮ้ย
โอ้ ช่วยด้วย โอ้ย
เฮ้ยเกี่ยวนะ
หัวเหม่ง เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
เปิด
ไม่
รอด
จริงๆนะ ฉัน เกือบจะรู้สึกปกติ คุณว่าชีวิตฉันจะกลับเป็นปกติได้ไหม
กับสามสิบล้านเนี่ยนะ แง้มอยู่แล้ว ฟังนะเราจะรอดให้ได้ พรุ่งนี้เวลานี้คุณจะเริ่มชีวิตใหม่กันแล้ว
แต่ในนั้นไม่มีคุณใช่ไหม
แบบนั้นคงไม่ฉลาดเท่าไหร่